คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมเราก็มาตามกันต่อเลยนะครับสำหรับเซียนโคราชหรือว่าคนโคราชนะครับ นะลาวพัฒนาเหมือนเดิมนะครับลาวพัฒนาเหมือนเดิมวันพรุ่งนี้เด้อวันที่ 11 นะครับตุลาคม 2567 นะครับลาวพัฒนาของ คนโคราชนะครับคนโคราชนะครับเนาะ วันนี้ของคนโคราชก็ให้วิ่ง 789 นะครับเนาะ นะครับงวดที่แล้วก็หลุดไปนะครับเนาะนะก็มีเข้ามีหลุดนะครับ FC นะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเรื่องของธรรมดานะครับเนาะ นะครับสำหรับของเซียนรุ่นนะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปตามให้นะครับเนาะหลังงวดที่ผ่านมานะครับ นะเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับเมื่อวานนะครับก็เข้า 84 ไปนะครับเนาะ นะก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะก็ทุกคนก็ชื่นมื่นตาบานกันนะครับเนาะ สำหรับเมื่อวานนะครับก็ถูกกันหลายนะครับเนาะ นะเซียนก็เข้ากันหลายเซียนนะครับเนาะ วันนี้ก็มาตามนะครับของคนโคราชนะครับคนโคราชให้ กับพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่าคนโคราชให้ตัวไหนกันบ้างนะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวก็ไปดูกัน วันนี้คนโคราชนะครับเนาะให้วิ่ง 7 กับ 8 นะครับ ก็จับคู่ให้ 78 70 71นะครับ FC 74 88 80 81 แล้วก็ 84 นะครับเนาะ ก็ไปตามสูตรนะครับเนาะสูตรก็ กลับด้วยนะครับเนาะ FC ให้กลับด้วยนะครับเนาะ ก็ 98 90 91 แล้วก็ 94 นะครับ FC นะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะเป็นเรื่องของธรรมดา นะครับ ไม่มีใครสามารถเอารู้ได้นะครับ ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับเนาะ นะครับ ไม่มีใครสามารถเอารู้ได้มันจะออกตัวไหนนะครับเนาะ วันนี้น่าจะ อาเซียนโคราชน่าจะเข้านะครับเนาะหลุดไปแล้วหนึ่งงวดนะครับ อ่ะก็แล้วเราก็มาตามกันนะครับว่าจะเข้าหรือว่าเข้านะครับเนาะ ครับเซียนโคราชคนโคราชนะครับ ครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ เสียงทางรถเสียงทางนกร้องนะครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ นะก็ถือว่าอีกหน่อยก็รถไฟมา <laughs> นะครับก็ นี่แหละบรรยากาศท้องทุ่งนะครับเนาะบรรยากาศท้องทุ่งนะครับก็เป็น บรรยากาศที่ดีนะครับเนาะอารมณ์เย็นๆนะครับมีหอดเสียงนกเสียงรถเสียง เครื่องบินนะครับเนาะหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเนาะ นะครับลมก็แรงนะครับเนาะวันนี้อารมณ์ดีนะครับลมเย็น นะครับ เสียนก็วงกลมให้ก็คือ78นะครับเนาะ ก็ใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมด้วยนะครับเนาะในการรับชมด้วยนะครับ ไม่มีใครรู้ได้เด้อว่ามันสิออกตัวใดเด้อพี่น้องนะครับเนาะเซียนก็บ่ฮู้คือกันนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ ก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมได้เลยนะครับ เนาะก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับสำหรับคนโคราชนะครับคนโคราชก็ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะให้ไปเพื่อเป็นแนวทางนะครับ นะเพื่อเอาไปซื้อนะครับวันนี้ สองทุ่มครึ่ง นะครับวันที่11 สองทุ่มครึ่งเด้อนะครับเนาะ เอาไปเสี่ยงโชคเอาไปลุ้นกันนะครับวันที่11เด้อวันศุกร์นะครับ วันนี้วันพฤหัสแล้วพี่น้อง FC นะครับ วันนี้วันพฤหัสแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันศุกร์นะครับก็ออกอีกแล้วนะครับสำหรับ ลาวพัฒนานะครับเนาะเรียกเพื่อนบ้านนะครับเนาะ นะครับนี่ก็คือเป็นตัวที่เซียนนะครับเซียนโคราชหรือว่าคนโคราชนะครับชอบนะครับก็วงกลมนะครับ78 70 4 74 81แล้วก็90นะครับเนาะ ก็ ชอบประจัดนะครับขัดก็ผ่านนะครับเนาะมันไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ FC นะทุกตัวนะครับไม่ใช่ตัววงมันก็ออกนะครับเนาะ FC ไม่ใช่ตัววงกลมก็ออกได้นะครับเนาะอันที่วงกลมคือตัวที่เซียนชอบนะครับ FC นะครับตัวที่เซียนชอบที่เขาวงกลมไว้ให้นี่คือตัวเซียนที่ชอบนะครับเนาะ นะครับมันเป็นตามใจเซียนนะครับนั่นคือเซียนชอบนะครับเนาะ นะที่เราชอบก็ มันสามารถออกได้หมดนะครับ78 88ได้98 70 80 90 71 81แล้วก็91 74 84 94ตัวนี้มันตัวเก่านะครับเนาะถ้าไม่ชอบก็ตัดออกไปนะครับเนาะแต่ว่าลาวพัฒนานะครับเนาะ นะครับออกสามารถออกตัวเก่าได้ตลอดนะครับเพราะว่า ขนาด 82 82 ก็ออกมาจากกี่รอบนะครับเนาะเลข 82 ก็ออกต้องหลายรอบนะครับเนาะแต่ยังออกคือเก่านะครับ FC เนาะก็ให้ใช้วิจารณญาณเอานะครับเนาะชอบก็คือจัดนะครับเนาะจัดก็คือผ่านไปนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนาคนโคราช 11 ตุลา 67 วิ่ง 789 นะครับเนาะนี่ตามนี้เลยนะครับเนาะตามนี้เลย นะครับสำหรับเซียนท่านใดนะครับ มีแนวทางดีๆนะครับ ที่จะ มาให้กับมาฝาก FC ทุกคนทุกท่านก็ติดต่อได้นะครับ ทางช่องจำนองพาม่วนนะครับ 0625397669 นะครับเนาะนะเนี่ยนี่แหละครับเบอร์นี้นะครับเบอร์ดีเบอร์เดิมนะครับเนาะ นะครับ 0625397669 นะครับนะก็ ทักทายกันมาได้นะครับเนาะว่าถ้ามีแนวทางดีๆนะครับ ที่จะมาฝากเพื่อนๆหรือว่า FC พ่อแม่ทุกคนนะครับเนาะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเนาะก็จะเอาลงช่องให้นะครับเนาะทางช่องจำนองพาม่วนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องเล็กๆนะครับ ช่องเล็กๆนะครับเนาะที่ยังไม่ทันได้ผ่านอะไรสักอย่างนะครับเนาะก็มา ฝากพ่อแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านกันนะครับเนาะช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ ช่วยกันนะครับสนับสนุนนะครับเนาะ นะทางช่องก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับวันนี้ก็ขอให้FC ทุกคนนะครับ วันที่ 11 นี้นะครับ ให้มีโชคมีชัยกันนะครับ 2 ทุ่มครึ่งนะครับเนาะวันนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคน สวัสดีครับ